ความเกลียดชังคือสิ่งที่เราเคยไม่ชอบตัวเอง เราไม่ชอบที่เราฟันเหยิน เราไม่ชอบที่เราขี้ขโมย เราไม่ชอบที่เราเห็นแก่ตัว อะไรที่เราไม่ชอบในตัวเอง เราจะไม่ทำ มันต่างนะจากรู้สึกผิด ไม่ชอบคือเกลียดคือการปฏิเสธ พอเราปฏิเสธเราก็สื่อสารจิตใต้สำนึกว่าไม่เอา ฉันไม่ทำ ฉันไม่ชอบสิ่งนี้ เราก็เก็บไว้เป็นเงา นึกภาพว่าเวลาในจิตใต้สำนึกเราเราจะเห็นอะไรเป็นเงามืด เขาเรียกว่า shadow เพราะนั้นเวลาที่มีใครทำเราจะไม่ชอบ เพราะมันสะท้อนตัวเราที่เราเคยไม่ชอบและเรายังไม่ปลดปล่อยมัน เพราะนั้นใครก็ตามที่มาทำเรื่องราวเดียวกันเราจะไม่ชอบ เช่นเราไปเจอที่ทำงานให้สงสัยไว้เลยนะว่าถ้าเราไม่ชอบคนคนหนึ่งนั่นหมายความว่าเราก็เคยทำแบบเขา แต่เราสัญญาว่าจะไม่ทำและเราเก็บมันไว้ และเราไม่เคยเรียนรู้ที่จะเข้าใจว่าเราทำไปเพราะอะไร เรายังไม่เคยให้อภัยตัวเอง เรายังไม่เคยสงบสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำในอดีต แล้วเราก็ไม่ชอบคนตรงหน้า ปัญหาก็คือว่าเวลาเราไม่ชอบเราเอาออกไป มันก็ไม่จบ เพราะว่าเดี๋ยวก็เจอโจทย์ใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เครียด และไอ้โจทย์ที่มาก็มักจะมาทำร้ายเรา มาทำให้เราเดือดร้อนมาอะไร จริงๆแล้วกำลังเรียกร้องให้เรากลับไปทำความเข้าใจตัวเอง ให้อภัยตัวเอง แล้วยอมรับตัวเอง ลองนึกภาพว่าวินาทีที่เรายอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวเราได้ เราก็จะยอมรับทุกคนที่อยู่รายล้อมได้ และเราก็จะมนุษยสัมพันธ์ดีกับทุกคน ถ้าเรามนุษยสัมพันธ์ดีกับทุกคน 100% เราก็จะมีชีวิตที่มีความสุข แต่ถ้าเราไม่มีตรงนี้พอนานเข้าเราจะค่อยๆล็อกสิ่งที่เราไม่ชอบในตัวคนอื่น เวลาเราไม่ชอบคนอื่น เราก็กาโปรแกรมนั้น และเราก็มาล็อกที่ตัวเองด้วยนะ สมมติว่าเราไม่ชอบคนหนึ่งที่พูดเยอะ เราก็จะไม่ชอบการพูดเยอะ เราก็จะเป็นคนเงียบ เกิดอะไรขึ้นเสียโอกาสสิ เช่นเสียโอกาสที่เราไม่สามารถสื่อสารได้ เสียโอกาสที่เราไม่สามารถโน้มน้าวคนได้ เสียโอกาสที่เราไม่สามารถมีวาทศิลป์ในการใช้คำพูดได้ เราแค่ไม่รู้ตัวว่าเรากำลังเสียโอกาสอะไรหลายอย่าง คนที่พูดเก่ง คนที่โน้มน้าวเก่งเขาจะได้อะไรมากมาย แต่เผอิญเราไม่ได้เพราะเราไม่ชอบ บางคนที่ทำไมเราถึงพูดไม่เก่ง ให้รู้ไว้ว่าเรากำลังมีปัญหากับภายในตัวเองอยู่ เพราะนั้นความเกลียดชังที่เราเห็นข้างนอก อารมณ์เกลียดที่เราเห็นข้างนอก มันกำลังสะท้อนให้เรากลับมายอมรับตัวเอง เพราะนั้นเส้นทางของการพัฒนาจิตวิญญาณหรือจิตใจของเราคือเส้นทางกลับมาสู่การรักตัวเอง แล้วเราจะรักตัวเองได้ไงอ่ะถ้าเรายังไม่รักคนข้างนอก เพราะว่าคนข้างนอกกำลังสะท้อนภาพในใจของเราอยู่ ในวินาทีที่เรารักคนข้างนอกได้อย่างแท้จริง เราไม่ต้องไปกอดเขาหรือไปอะไรเขา แต่เรายอมรับในพฤติกรรมเขาและเข้าใจว่าเขาทำไปเพื่ออะไรว่าวินาทีนั้นที่เราเข้าใจเขาเราจะเข้าใจตัวเอง เราก็จะปลดปล่อยตัวเอง สมมติว่าเราเกิดมาเรารักตัวเอง 100% แต่พอเราเจอพ่อแม่เราดุว่าเราก็เริ่มไม่ชอบตัวเอง กลายเป็นว่าโตมาพอเข้าสู่วัยรุ่นเราเริ่มรักตัวเองแค่ 60% อีก 40 เราล็อกไว้ขังคุกไว้ แล้วเกิดอะไรขึ้นไอ้40 ที่ว่าเราจะไปเจอคนข้างนอก และเราก็จะเกลียดเขา เรารังเกียจเราไม่ชอบเราหยะแยง ตรงนี้แหละที่กำลังนำเราไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพราะนั้นลองคิดนะคนไหนนะถ้าเกิดไม่มีเกลียดใครเลยบนโลกใบนี้แล้วรักผู้คนหมดเลยแบบ 100% เขาจะมีความสุขมากแค่ไหน